ศพขอหื้อป่งหื้อตะนัก แต่ตุ๊ลุงยังหื้อหมู่ตี้เปิ้นผิดหัวกั๋นเถียงหัวกั๋นเนี่ย บ่ลงรอยกั๋นสักเตื้อเนี่ย ท่านลองป่งอนิจจังสักกำมาท่าน ก็ยังว่าอนิจจังคือความมั่นบ่เตี้ยงเนี่ย พี่น้อง มันไปได้หยังสักอย่างหรอก มันก็ไอ้วรพงษ์อะ ดูฐานะความเป๋นอยู่ เปิ้นก็คงปอตุ๊กข์ปอยากลำบากลำบนอย่างบ่ล้ำบ่เหลือกั๋น แต่ปูนเปิ้นมีต๋ายไป เปิ้นก็บ่จะได้หยังไปหรอก พี่น้องแป๋งอันนี้ตานหื้อเปิ้นเนี่ย อันน้อยแม่พรเนาะ อันเนี้ยเอาตานหื้อเปิ้นเนี่ย แล้วจะไว้วัดไหน บ่ใค่เอาไปตานตางอื่นพวกอะ ตั้ง เอารถมาใส่คนเดียวก็ได้เนี่ย ใค่ได้เนาะกะ โอ้ ใค่ว่าใค่ได้ของเปิ้นว่าเอาครับ ตังบนก็เอา ทำอย่างมันเนาะ เอาไปตึงหมดนะว่า เอา ทำโม อันตังบนนะไว้ปางควายเนี่ย ตัวนั้น ไม่หิงสาวาสนะ แล้วหมู่เฮาหมู่ต้านตังหลายว่าดีแต๊เนี่ย ตุ๊ลุงบอกว่าเฮาป่งตกอะ อนิจจังความมั่นบ่เตี้ยงแต๊โลก พี่น้องตังหลาย เกิดขึ้นมาแปรปรวนดับสลายไปในที่สุด มาตุ๊ลุงตี้เอาเรื่องหมู่นี้มาอู้ได้ ตุ๊ลุงถึงว่าตุ๊ลุงอยู่ในป่าเหี้ยวเนี่ย ตุ๊ลุงพยายามที่สุด มันหันได้นะท่าน หันสัจธรรมนะท่าน บ่ได้เป๋นคนดีนะ ถ้าท่านถามว่าตุ๊ลุงเป๋นคนดี มันบ่ เฮาบ่ใจ้คนดีนะท่าน นะ เฮาบ่ใจ้คนดี แต่ว่ามันขอหื้อชั่วน้อยที่สุดได้ก็เฮาหันหมดอะ ท่านจะรวยบ่ได้ ตุ๊กข์บ่ได้อะ เพราะนั้นวันนั้นอบรมทหารตี้อู้เรื่องทหารไปแล้วนะ ท่านนายพลนายพันเปิ้นมานั่งด้วยกั๋นเนี่ย พี่น้อง ตึงทหารธรรมดาอย่างหมู่จ่าหมู่นี้นะ เขาบอกว่าอย่างท่านมานั่งเนี่ย ท่านแต่งเครื่องแบบกั๋นมาทุกอย่างเนี่ย เขาก็ฮู้แล้วว่าคนนี้เป๋นอี้ ทั้งนั้นเนี่ย แต่ถ้าท่านตี้ปิ๊กไปบ้าน ท่านสอดเสื้อออกเหียเครื่องแบบมันก็ไปห้อยฝาเหียละ มันก็บ่ใจ้ติดบ่าท่านรู้ มันก็ป๊นไป ท่านก็ ท่านปิ๊กออกมาใส่แหมเนี่ย ถ้าวันนึ่งท่านหมด ท่านออกจากราชการไป เปิ้นฮ้องว่าเกษียณไป มันก็ อันนี้ท่านก็บ่ได้สามารถเอาขึ้นมาวางได้แล้วรู้ ท่านก็ห้อยไว้ฝา อันคนเฮามันคุณค่ามันอยู่ตรงไหน ตอนเป๋นคนเนี่ยสร้างคุณงามความดีหื้อนักๆ เฮาเกิดมาจาตินี้ บ่จะไปสร้างบาปสร้างกรรม มีศีลธรรมประจ๋ำเนื้อเจ้า ศีลธรรมคือหยัง ป่าอากามุสูนี่ ศีลธรรมกรรมคารป่าอากามุสู มีศีลธรรมประจ๋ำเนื้อเจ้า หมั่นทำความดี อย่ามีหม่นเศร้า เพราะอายุคนเฮามันสั้นนัก บัดนี้หลงลืมตั๋วมัวเมาคึกคักจะนัก แต่อั้นวันลุน ก๋านทำดีนั้นมันมีวันสูญ มีแต่เพิ่มพูนจ๋ำรูนก้าวหน้า อยู่เปิ้นเสียดายไปเปิ้นก็เติม อย่างตุ๊ลุงเปรียบเทียบตะกี้อะ คนเฮาเหมือนขี้กุ่ง ขี้กุ่งตั๋ว 3 บาท ถ้าใค่ได้มันไฟฉายมัดหัวฮะ ซอมีดยาวหมอกศอกเลย ไปแล้วเหรอ ไปไหน ส่องขี้กุ่ง ก็มาฮ้องวีจุ๊บ มีดติดหูเนี่ย อันขี้กุ่งนั่นก็ง่าวโล่นโจนมีดตัก ตัก ตัก เป๋นเฮาจะง้อยหลังโล่นเนาะ เพราะมันบ่ฮู้อะ มันจะเหมือนคนหรอก บ่ คนฮู้อยู่อย่างนี้ทำอะ ลองกึ๊ดใจ๋หื้อนี่ เปิ้นมี 10 ข้อ ไปอู้เหียแปด มันยังเอาเหียตึง 10 มันเป๋นอย่างใหญ่ก็ฮับเหียกะ มันก็ แล้วแต่ เดี๋ยวนี้ถ้าอย่าลืมไปกันแล้วก็ดักปิ้งไปแล้วก็หงแงงงแงงงแงงเนี่ยถ้าลืมมัน พี่น้องทั้งหลายเราก็ วิจุเมื่อคืนสองเมื่อวันขุดมันออกน้ำรอ เอาเปิ้นจนได้อ่ะเอาน้ำไปท่วมหูเปิ้นอ่ะ แล้วบางทีน้ำท่วมบ้าน เขายังเสียใจเอาน้ำไปใส่หูเปิ้นมาออกมากูก็ตาย ออกมาไม่รู้ว่ามันจะป้นก่ะแปลงหูดังอย่างเนี้ย น้ำเข้าหูดังกูเยอะ ไอ้อย่าง
เขาน้ำหดกูเยอะ
หมู่ไหน
หมู่ปากควายเยอะ
แม่แตงอ่ะก็อยู่ไม่ริม แม่ต้องยอมเนี่ยข้อมูลมันแน่นนะ ข้อมูลมันแน่น มันแม่กันนะกะมันยอมคนยอมคนมันยอมมันถึงยอม อีแม่คนหนึ่งไปกาดต้นลำไย เขาต้องอู้ได้หมดอ่ะ <coughs> อีแม่คนหนึ่งไปกาดต้นลำไยทีนี้ก่อน ไปถึงกาดต้นลำไยเปิ้ลมีขัวข้ามตังบนอีแม่ก็มาข้าม เปิ้ลมีสะพานลอยนะขัวนะมาข้ามเปิ้ลมีตางม้าลายอีแม่ก็ไป ลัดไปเลยอ่ะก็ลัดไปเลยตำรวจหันเขาใส่ตำรวจกระเป๋านกหวีดอ่ะปิ๊บปิ๊บ เลี้ยวมาป้าใส่ตำรวจ
มึงอย่างเงื้อกูไอ้ตำรวจ
อีแม่จะไปไหน
กูไปซื้อครัวลายปูน
อีแม่จะไปซื้อครัวลายปูน ครัวก็มีตางม้าลายก็มีอีแม่ยังมาข้ามมาข้ามอย่างที่นี่
ก็กูซื้อครัวนี่อ่ะ
มาได้ถ้าข้ามนี่รถจนอีแม่ใหญ่
จนกูไปที่จนมึง รถจะจนกูย้อนมึงมาตำรวจ
แล้วเกี่ยวอย่างกับผม
ก็ถ้ามึงมาเป่านกหวีดกูก็มีลายปูแล้วอ่ะ
นี่อย่างอ่ะ
มึงเป่านกหวีดกูก็เหลียววักเหลียววักอ่ะมันก็จนกูตอนนั้นอ่ะ
ตำรวจบอกอีแม่แม่ไปโอ้ยอย่างนั้นนะ
แต่กะ ไปเอากูข้ามกำ
มาได้เป็นตัวอย่างบดีหรอผิดกฎหมายบ้านเมือง
กลัวผิดกฎหมายอีก
ว่ะ
แต่ว่า
แม่ไปโอ้ยอันบดีถ้าแม่ข้ามนี่ผมปั๊บอีแม่เนอะ
ข้อยังข้ามถนนก็ปั๊บกันบ้า
อีแม่ลูกไหนมา
ชัยปราการ ลูกน้องนายก
มาแล้วอันนั้นดื่มยอม มาไปกำไปกำมา หัน มันได้มีประสบการณ์ อีแม่ถ้าข้ามนี่ผมปั๊บอีแม่เนอะ
ข้อยังข้ามถนนก็ปั๊บกันบ้าง
ก็ปั๊บกะนี่มันในเวียงมันจะบ้านนอกหรอ
ปั๊บกูตอนไหน
อย่างแม่นี่ผมปั๊บ10 บาท
กูนึกว่านัก
นี่หรอ
10 บาทกูมี
จกตังใบซาวตำรวจตำรวจก็ทอนซิมแหละ
อันมึงบ่ต้องนอนนะเดี๋ยวกูมาตังเก่าแล้ว
มันจะไปซิมปิ๊กซิมหรอ ก็คนถ้ามันเหมือนยอมมันถึงเหมือนยอมนะก็อยู่ไม่ริมได้หาว่าไม่แตงว่ะ เอาว่าอู้ไปเลยก็เฮียกันเลยเหรอ ก็ไปอุ้ยพอรู้ ไปกิ๋นข้าวในห้างอะ ไปกิ๋นข้าวในห้างอะ พี่น้องตังหลาย ไปสั่งอาหาร ไปลูกสาวก็ไปสั่งอาหารมาหื้อแล้ว อี่แม่นั้นลุกไปเอาจ๊อน แล้วในห้างก็อย่างว่านะ เปิ้นถึงมีหรอก มีน้ำฮ้อนเนี่ย เอาจ๊อนจุ่มอย่าง แล้วตุ๊ก็ไปกิ๋นหั้นก็ฟู้ดเซ็นเตอร์ก็นั่งกิ๋นหั้นก็หันอี่แม่นั้นเตียวไป เอาจ๊อนจุ่ม ก็จ๊อนจุ่มเสียจ๊อนมันหลุดมือแล้ว หลุดไปนั่น แล้วก็มากับเนี่ย เอามือจุ่ม น้ำฮ้อน น้ำวอก ไอ้บ้า ก็มันไว้หลวงๆ แล้วเนี่ย ก็ตึงฮู้อยู่ เอามือจุ่มอะ แล้วอย่างจะเอาจ๊อนนี่ใหญ่เลยตุ๊ เอาว่าก็ไปเรียกอี่แม่ก็รอลูกอี่แม่ค่ะ โอ้ย น้ำลวกนี่ฮ้อน ไอ้แม่จะลวกนี่หยัง กลัวเชื้อโรค แล้วบางทีอยู่บ้านนะ จ๊อนใบเดียวแวดขันโตก อันนี้บ่ต๋าย แต่มาฮะ มันได้แต่เฮ้ย ไงฮะ แล้วหมู่เฮาหมู่ต้านตังหลาย เนี่ย เวลาเฮาฟัง รู้เขา รู้เรา รู้เท่า รู้ทัน รู้กัน รู้แก้ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้ภัย รู้ใจ รู้สังคม ฮู้ตันเปิ้นเหีย ฮู้บ่ตันเปิ้นเสียเปรียบ เนี่ย คนมาบ้านศพอะ มันมีปัญหาหยังก็บ่แล้ว มาหาก็เรื่องขี้กุ่ง เหมือนขี้กุ่ง ขี้กุ่งได้มากี่ตั๋ว อี่แม่เขาฮู้ดีตี้สุด พี่น้อง ฮู้ดีตี้สุด คนโบราณเปิ้นได้ขี้กุ่งมานะ เปิ้นเอาใส่หอย เปิ้นหอยตันง่อนนี่ เวลาไปขุดขี้กุ่งนี่นะ เปิ้นจะบ่เกียมข้อง เกียมซ้า เกียมหยังสักอย่างอะ แบกก้าขำบกกับเสียมมาไป ถ้ามันได้ตั๋วแรกนี่นะ มาปุ๊บนี่นะ เปิ้นจะไปเซาะหญ้าขัดกา เครือกา ตอกกา ไปขอดผมเนี่ย แล้วก็เปิ้นหอยตันง่อนนี่เนี่ย พอแพ้ นี่ ได้มาตั๋วก็ใส่หอยเนี่ย เวลามันยาวเนี่ย เวลามันอยู่ในหอยยาวมองอี้นะแม่ ดีดหัวกั๋นลง ปั๊บ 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 ก็จะดีดกั๋นเนี่ยหยัง ก็เดี๋ยวเปิ้นจะต๋ำน้ำพริกขนาด บ่ฮู้เรื่อง บางคนเหลือแต่ตั๋วแข้งเดียวเอาอยู่นะ แป๊บ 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 นั่นตี้บ่ต้องดีดกั๋น จ้วยกั๋นกึ๊ดกั๋นว่าเฮาจะเยียะใหญ่ ประชาธิปไตยมันจะรุ่งเรืองอีกอะ ถ้าเปิ้นยุบสภาเหียบ่ได้สักคนแล้วมึงเอ้ย สุขให้ลองใหม่กะ ไอ้กะ ปั๊บ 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 บางตั๋วเหลือแข้งเดียวยังเอาอยู่นะ ปิ๊กไปเถิงบ้านหมด หูดขี้กุ่งใส่กะละมัง ตั๋วได้ <laughs> เนี่ย ปิ๊กไปเถิงบ้าน ตั๋วได้เต้นๆ วิดๆ หูดใส่กะละมัง บีบหัวเปิ้นเหีย แป๊บ คือบ่ต๋าย กองบีบหัวเปิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ ใส่ปีก เด็ดแข้ง อันนั้นยังบ่เต้าใดนะ หักคอบ่เหมาะแวบ ถ้าเปิ้นหักคอสูๆ ใหญ่ โอ้ ก็แต๊โล ก็แต๊นะกา แม่ หักคอเปิ้นเสร็จเรียบร้อย หักบ่ได้ เอาเหนียงเปิ้นออกตันก่อนนี่ เนี่ย แม่ จักขึ้นมาได้ถึงสองปอกล็อก ก็สองปอกล็อกก็เดี๋ยวส่วยมือฮะ ส่วยเสร็จแล้ว แล้วบอก <laughs> หยิกก้นมัน จักเอาขี้มันออก ก็เอิก บักเกย เอาตู้นี่เกยกาวะ แล้วหวาน ขนาดเฮาตู้นี่เกยกาวะ แต่ก่อนเกยกั๋น แต่เดี๋ยวเฮาเนี่ย เฮาใจ๊เณร จักเอาขี้เปิ้นออก ก่อนไข่เปิ้นสด เอามือยุไข่เข้าไป เนี่ย เดี๋ยวกิ๋นได้ละ แล้วคนเฮากิ๋นอย่างได้ น่าจะตั้งแต่หัวถึงตี๋นน่ะ เกสาโลมานะขาทันตาตันโจ มีไอ้น้อยคนนึ่งไปขุดขี้กุ่งในวัด ตุ๊เจ้าด่า <coughs> คิดมาขุดขี้กุ่งอยู่ในวัด ฮะ ไอ้นี่ บ่ฮู้จักบุญจักบาปกั๋นบางทีอ่ะ ฮู้ครับ ฮู้แล้วมาขุดหยัง มานี่ เอากระบอกมานี่ มันเปียกระบอกไว้เหียอย่าง เปียกระบอกไว้เหีย มันบ่หื้ออะ ตุ๊เจ้าบ่หื้อ ตุ๊ลุงเอากระบอกมา ห้ามหื้อ เออ ไอ้คนบาปหนาบ้า บ่หนาบ่บางหยังเนาะ อี่แม่ใจ๊ ยายก็จ้างนะ แม่คิงก็คนบาป ทั้งๆ ตี้ฮู้อยู่ว่ามันผิดอะ คิงยังทำอยู่กา ก็ผมถูกคำสั่งอะ แม่ผมสั่งมา ก็แม่คิงสั่งในทางที่ผิด ก็แม่ผมสั่ง หื้อเยียะใด ผมเป๋นลูกก็ทำต๋ามกำสั่งนะกา ผมก็ไปจ้างเยียะ เอากระบอกมาตุ๊ลุง ห้ามหื้อ ตุ๊ลุงไปเยียะนะ อี่แม่นี่นะ เปิ้นศรัทธาตุ๊ขนาดนั้น เปิ้นใค่ทำบุญกับตุ๊ลุงไม่ต๋าย ทำบุญอย่างไหน ฆ่าสัตว์อะ ฮะ อี่แม่บอกว่า หื้อมาขุดขี้กุ่งในวัด ถ้าได้นัก วันพูกจะคั่วมาส่ง หืม แม่ยังว่าแต๊อี้ ก็แม่ว่าแต๊นะกะ อ๋อ เอากระบอกไป นี่ล่ะ ตางหลังวิหารก็มี ลมก้อยเอามา มันไม่มีว่าหาว่ารำคาญ เหมือนไอ้หว่า เขาว่าอันตุ๊เจ้าตะมุเนี่ย ไอ้หว่า มันเห็นสาวาเนี่ย ปากว่าเนี่ย คนเฮานะ ถ้ามีข้อเสนอเนี่ย มันจะเป๋นอย่างเงี้ย ก็ท่านก็หันอยู่แล้ว ก็ฮู้อยู่แล้วน้อย บางคนประกาศออกปะต่อ ทั่วประเทศไทย ไม่เอา ยังไงผมไม่เอา ผมไม่เอา เข้า ทำไมคุณเอา ผมไม่มีที่ไป ตามใจอะ มนุษย์อะ หวังอะหยัง เนี่ยคนเฮาท่านทั้งหลาย แล้วเฮาหวังหยัง คนเฮาเหมือนกับขี้กุ่งอะ แมงมันก็ได้ หน้าแมงมันออกนะ ขวดเหน็บก็เฮ เฮาอู้ได้หมด นี่ แล้วคนมันกิ๋นอย่างได้ นะจ๊ะ ตั้งแต่หัวถึงตี๋นนะ ก็จะชิงดีชิงเด่นกั๋นอย่างหนาป้าๆ นะ บางคนนะ เตียวพอแบบเป๋นกุ๊กกาดาโมนยังเอาอยู่อะ ท่านจะเอายังไงดี เอาไง ก็เราก็อยู่ด้วยกัน เราก็อย่าทะเลาะกันได้ไหม ก็มา เอาอย่างนี้นะ ผมว่า ผมก็ เอาจูงแขนกูหน่อย กูจะต้าววะ อะ เอาบ่ได้ว่าใผ น้อยคิงไปอู้ไปเลย ตุ๊ลุงบ่ได้เอ่ยนามใผ คิง โอ้ย คนเดียวคิง แล้วก็ แมงมันก็เหมือนกั๋น ลองกึ๊ดหื้อดีนะ แมงมันนะท่าน ถ้าใครได้มานะ ขวดเหน็บก็แห้งอะ ถ้าหน้าแมงมันออกนะ เตียวละ หน่องเหน่งนะ สัก 3 โมงนี่ก็ปาขวดแมงมันแล้วขวดตั้ง นั่งเฝ้า ก็แมงมันออกมานะ จ๋อม ก็มันออกมา จ๋อม ก็มันออกจ้า ไม้ข่อย โขดแมงมัน ตี๋นตืบ <coughs> ตี๋นตืบแมงมันก็เนี้ย อันใผจะชอบแมงมันนะ ตุ๊ลุงฝากไว้นะ แต่แมงมันนี่มันแปงแต๊เนาะ ปี้หมอเนาะ ว่าดีแต๊เนาะ กิโลเป๋น 2,000 2,000 ป๋าย แปงแต๊แมงมันนี่นะท่าน ตุ๊ลุงชอบอย่างนึ่ง ชอบตี้เขายำขาย มันบ่ต้องลงทุนนัก ได้นักแต๊นะท่าน 20 บาทแพ้อะ เตผ่อมีก็หอมป้อมกับแยบมันน่ะ เอาเข้าจีมได้ลูก เอาเข้าจีมได้ลูก มันจะไหน ถูกแล้ว เสลียมเขาจุ่มตึงก้านนั่นน่ะ แล้วลูดไปหื้อมันเกาะเสลียมกำปากว่ะ ได้กิ๋นนะ แต่ตี้ปี้หมอหื้อนี่ยังแควนหน่อย เต้งมันแต๊ๆ ยังแควนหน่อยนะ แล้วหมู่เฮาหมู่ต้านตังหลาย บ่าเดี่ยวแมงมันป๋อมก็มีนะ แมงมันออกมานะ เขาเอามดส้มเข้าศูนย์ เขาฮู้ดีตี้สุดอะ ปี้เฮาขายแมงมันป๋อม เอามดส้มเข้าใส่ มันบ่เหมือนกั๋นได้วะ แต่บ่ปอลำ อาจ๋ารย์ เฮาไปลองผ่อแล้วบ่ลำเฮ้ย ปี้เฮาดองมาหื้อบ่ปอลำ แต่ใดมันเหมือนแมงมันแต๊ แล้วหมู่เฮาหมู่ต้านตังหลายลองกึ๊ดพิจารณาเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเฮาอยู่ตวยกั๋นเนี่ย แมงมันเนี่ยต้านหันก่อ ไอ้หนานเกยเก็บแมงมันก่อ ถามซื่อๆ เนาะ ไอ้หนานว่าลูกมันตั๋วใหญ่กับตั๋วน้อย
ตั๋วน้อยครับ
ลูกมันนะ
ลูกตั๋วใหญ่ ตั๋วใหญ่ ตั๋วใหญ่
แม่มันตั๋วนี้
เออ แม่มันตั๋วเนี่ย หากาได้น้อยนี่ เนี่ย เดี๋ยวจะตกโต๊ะกับนาหิมกั๋นนะมึงเฮ้ย แม่มันตั๋วน้อยนะลุงเนาะ
ครับ
แม่มันเหมือนมดคันไฟนะ ขบคัน ตั๋วน้อย ลูกมันตั๋วใหญ่ แมงมันแม่นี่นะ ตี้เฮากิ๋นกั๋นนี่นะ
ครับ
ลูกมันสีหยัง
น้ำตาลครับ
ลูกมันนะ
ครับ
กึ๊ดใจ๋หื้อดี
แดงๆ หน่อยครับ
ฮะ
ออกสีแดงๆ